ไขมันเกาะเส้นเลือด ตัวการร้ายก่อโรค อันตรายกว่าที่คุณคิด หลายคนไม่รู้ทำให้อายุสั้นลงร่วม 10 ปี ทำเลือดลมไหลเวียนไม่ดี ก่อโรคร้ายมากมาย ทั้งความดัน หัวใจ ไขมันอุดตันในเส้นเลือด และอาจต้องกินยาไปตลอดชีวิต มาเริ่มดูแลหลอดเลือดของคุณ เพื่อตัวคุณและคนที่คุณรัก อายุยืนขึ้นกว่า 10 ปี และไม่ต้องทานยาไปตลอดชีวิตกับโซจัง นวัตกรรมน้ำมันสนเข็มแดงสุดพรีเมียม สกัดจากใบสนเรดไพน์บริสุทธิ์ 100% ส่งตรงจากเกาหลีใต้ กับตัวช่วยดีท็อกซ์ล้างระบบหลอดเลือดของคุณให้สะอาด ช่วยเพิ่มไขมันดี ลดไขมันเลวที่ยึดเกาะอยู่ในเส้นเลือด ช่วยลดคอเลสเตอรอล ทั้งยังช่วยเพิ่มออกซิเจนในหลอดเลือด ทำให้ระบบไหลเวียนทำงานได้สะดวกขึ้น และยังช่วยลดโอกาสเกิดหลอดเลือดตีบ ตัน หรือแตก โดยสารพิษจากในหลอดเลือดก็จะถูกขับออกมาทางเหงื่อหรือปัสสาวะของคุณ
น้ำมันสนเข็มแดงนี่นะคะ เราก็ถือว่ามันเป็นน้ำมันพืชชนิดหนึ่ง เพราะว่ามันสกัดจากใบสน แต่ว่าสิ่งที่พิเศษเหนือจากน้ำมันพืชชนิดอื่นๆ ก็คือมันมีสารพิเศษตัวหนึ่งที่สามารถละลายไขมันที่เกาะผนังหลอดเลือดได้นะคะ ก็เป็นสิ่งที่พิเศษนะคะที่เราเจอในน้ำมันสนเข็มแดงค่ะ
ยิ่งกว่านั้นยังมีส่วนช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ให้ภูมิต้านทานทำงานปกติ มีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยให้ผิวแลดูอ่อนเยาว์ พร้อมช่วยให้หลับลึก หลับสบาย คืนสุขภาพดีให้คุณ
ในผู้ที่มีอายุมากกว่า 40 ขึ้นไปนะคะ เราควรจะกินเพื่อป้องกันล้างไขมันที่ผนังหลอดเลือด ทำให้การไหลเวียนเลือดดี ก่อนที่มันจะเกิดเหตุร้ายนะคะ ก็คิดว่าสมควรนะคะ ที่จะต้องกินตัวน้ำมันสนเข็มแดงค่ะ
โซจัง เป็นแคปซูลสีเหลืองทอง ทานง่ายตอนท้องว่าง เช้า 1 เม็ด ก่อนนอน 1 เม็ด และดื่มน้ำตามมากๆ เมื่อหลอดเลือดสะอาด ก็สุขภาพดีเหมือนวัยหนุ่มสาวได้ ดูแลด้วยโซจัง ผลิตภัณฑ์เอกสิทธิ์เดียวในไทยจากแอมวิช ราคาพิเศษสุดเฉพาะ 50 ท่านแรกเท่านั้น สนใจสั่งซื้อทักแชทมาหาเราได้เลยนะครับ